คุณบีมโน้ตที่ห่างกันหนึ่งเสียงครึ่งนี้เล่นยังไงไม่ให้ออกมาหมอลำ เออคือการให้เล่นออกหมอลำหรือไม่หมอลำมันจะ มันจะมันมันจะเกิดจากการอย่างนี้ก่อนโอ้มันมีหลายหลายประเด็นจริงๆเป็นคำถามที่ดีนะเป็นคำถามที่คนเจอบ่อย นะแล้วผมก็จะก็พูดบ่อยก็ก็พูดได้ไม่เป็นไรพูดอีกได้ครับ สมมุติว่าเวลาเราเล่นเราเรากดเวลาเรากดโน้ตโน้ตหนึ่งสมมติกดกด A เนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดมือใหม่เขาจะเล่นอย่างนี้ฮะ มือใหม่เขาจะกดตรงๆเลยแล้วก็ดีด แต่ถ้าชาวบลูส์อย่างเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เออฟังไม่ออกสิฟังไม่ออกสิเอาใหม่นะ อ่าดีถ้าดีดปกติแบบชาวหมอลำหรือว่าเป็นชาวปกติชาวร็อกหรือชาวอะไรเขาจะเล่นอย่างนี้ ถ้าชาวบลูจะ เออเห็นไหมมันจะมันจะเบนขึ้นนิดนึงอ่าสมมุติว่าผมผมไล่สเกล ไล่สเกลแบบแบบ pentatonic ที่ทุกคนชอบคิดว่าเป็นคือไม่ใช่ชอบคิดหรอกแม่งเป็นหมอลำคือผมก็เป็นผมก็เป็นเหมือนกันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเพราะว่าสำเนียงแต่ละโน้ตคือสำเนียงของการเล่นโน้ตแต่ละโน้ตเนี่ยเรายังเรายังแบบธรรมดาอยู่ อ่าก็คือมันจะเป็นอย่างนี้สมมติเราไล่สเกลอะ ใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดเราเล่นเราเราถ้าเราถ้าเรากดคีย์กดแล้วมันคีย์ กดคีย์ไม่ใช่กดคีย์ข่มเหงนะโอ้โหไมค์ไมค์นี่มันอะไรเนี่ย ง่วงนอนจังเลยเอ้ยไม่ใช่ไมค์ไมค์ PAPABENZ มาอย่างดีครับราคา สองพันเก้าร้อย ครับคือเป็นไมค์ที่ร้องง่ายนะครับพูดเห็นไหมพูดแล้วแบบเสียงชัดแต่ว่าขาไมค์มันกากเพราะว่าซื้อจาก Lazada นะฮะไม่เกี่ยวกับไมค์นะครับผมพูดผิดครับเอาใหม่อ่ะโอเค อ่ะสมมุติว่าเรา อ่ะ <laughs> อ่ะสมมติเราเอาเอาเอาแบบเอาแบบน้อยๆก็ได้ไม่ต้องเยอะ เห็นนะถ้าเรากดตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดเราตกเรากดแล้วเบนนิดนึง กดแล้วเบนนิดนึงหมายหมายถึงว่ากดแล้วเบนไอ้คำว่ากดแล้วเบนนี่คือสมมติเรากดตรงๆใช่ไหมคือคือเวลาเราเล่นกีตาร์ใหม่ๆอ่ะ เวลาเล่นกีตาร์เว้ยเราจะคิดว่าการเล่นกีตาร์แม่งแม่งคือต้องตั้งนิ้วกดแล้วตั้งนิ้วไป กดแล้วตั้งนิ้วไป เชี่ยไฟมันกระพริบเกินว่ะ ก่อนนะ สีอะไรดีวะซอฟสีอะไรดีวะ ก่อนนะ สีขาวกันเว้ยอ่ะ อ่ะ เนี่ยสมมติว่าเวลาเราเล่นกีตาร์ใหม่ใช่ไหมเราเล่นกีตาร์ใหม่ๆเนี่ย เราเล่นกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยคือเรามักจะตั้งนิ้วแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะไปโดนสายอื่นบอด อันนี้มันเป็นเรื่องของของคนที่ฝึกกีตาร์ใหม่ๆถูกไหม เหมือนเราจับคอร์ด C เราต้องตั้ง ตั้งตั้งใช่ไหม แล้วพอเราตั้งปุ๊บเนี่ย มันเสียงมันจะตรงเกินไปคือเสียงมันตรงไปหมายถึงว่ากดแล้วตรงเกินไปเพราะว่า เพราะว่าเรากลัวเราเรากลัวไปโดนสายอื่น ใช่ไหมเหมือนเวลาเราจับคอร์ดฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นกูกดทุก คือมันเป็นความเคยชินอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นความเคยชินแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเล่นเวลาเราเล่นบลูเนี่ยมันจะเบนนิดนึงสมมติว่าถ้าบทก็ถ้าเกิดมือใหม่จะเป็นนี้กดคือทำนิ้วตั้งใช่ไหมเพื่อไม่ให้โดนสายอื่น ถูกไหม เห็นปะวะ อ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเป็น มือเก่ามือเก่ามือเก่าเขาจะดันนิดนึง เห็นนะมันมันจะดันเพราะว่ามันจะไปโดนสายบนหน่อยแต่ไม่เราไม่ได้ไม่ได้เล่นสายบนเนี่ย อ่ะแล้วลอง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 ใช้หูฟังใหม่นะใช้หูฟังใหม่นะ อ่ะตั้งสติอ่าโอเคฟังใหม่ ดีแบบดีแบบตั้งนิ้ว อ่าบีแบบเบนหน่อยนึง อ่าแล้วทีนี้ผมจะเบนหน่อยนึงบนบนสเกลไอ้หมอลำตะกี้เนี่ย เห็นนะมันจะเป็นมันมันจะไม่เป็นหมอลำและมันก็ยังเป็นบ้างนิดๆแต่ว่ามันมันจะไม่ค่อยเป็นละแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันจะไม่ใช่แค่โน้ตอย่างเดียวมันจะเป็นเรื่องของการ การเล่นโน้ตแบบตำหมาก ก็คือแบบเล่นแบบเท่าๆกันแบบบน metronome ก็คือ แต่ถ้าเกิดว่าเราเบนเนี่ยเราไม่มีทางตำหมากได้เลยเราตำหมากไม่ได้เราเพราะเพราะกดเป็นทีนึงมันจะเออเออเออแล้วมันจะ lay back นึกออกปะคือแทนที่เราจะตำหมากแบบ one two three four one two three four เงี้ยมัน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 ลงตรงๆไม่ได้เพราะมันต้องมันต้องเบนนิดนึงก่อนแล้วค่อยดีดเบนนิดก่อนแล้วค่อยดีดมันมันจะมีมันจะมีมันแล้วมันจะ lay back มันจะ lay back ไปอัตโนมัติ เห็นนะอ่ะทีนี้ทีนี้แน่นอนเราไม่ได้สเกลแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราเราก็เล่นอ่ะสมมติเราเล่นไปเล่นอาจจะเล่นเล่นเล่นน้อยๆเล่นสักสามโน้ตอ่ะ อ่าหรือจะเป็น เห็นนะ เห็นนะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเล่นตรงเล่นตรงแบบตำหมากเราก็จะ เห็นนะพอแต่ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ตำหมากก็จะเป็น เห็นนะอ่ะบวกกับเขย่าสายด้วย เห็นไหมเราก็ต้องเขย่าสายแบบบลูอ่ะ ไม่เขย่าสายแบบทรงกลม เงี้ยมันก็ <laughs> ไม่ใช่อะใช่ป่ะเออมันก็ต้องดูว่าการสื่อสารน่ะเหมือนจะเป็นจิโก้บอกว่าสวัสดีครับพี่โห พี่หาเรื่องผมผมอยากจะเอาตีนถีบหน้าพี่เหลือเกินนะครับอย่างเงี้ยแม่งก็ไม่ใช่ไงฉะนั้นการสื่อสารโดยโดยรวมมันต้องมันต้องใช่ด้วยเท่านั้นเองฉะนั้นไอ้โน้ตที่ห่างครึ่งเสียงไอ้พวกที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันมันก็เหมือนกันเลยก็คือเราแทนที่เราจะเล่นแบบ ก็ต้องเป็น เห็นไหมมันต้องมีการแบบเบนเพื่อขยี้เขย่าเบนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเบี้ยวให้มันเบี้ยวพอมันเบี้ยวปุ๊บมันก็จะไม่หมอลำแล้วครับ ตอบซะยาวใช่ รับชมจนจบนะครับผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผมจะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ